สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพ Ndombele จากการแลกตั๋ว Nominating สี่ ดาว กดแลกเลยค่ะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกแล้วก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด สี่สิบแปด point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพ Ndombele ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุดคือ อัพการจบสกอร์หนึ่ง การจ่ายบอล แปด การเลี้ยงบอล แปด เกมลุก speed ต้น สี่ ความเร็ว ความอึด เก้า การเล่นเกมรับ สี่ จะไม่เหลือ point ไปอัพ play style นะคะ Ndombele จะตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ก็ต่อเมื่อค่า team play style รวมต้องไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเก้า นะคะ สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย